ทีนี้แม่มีกติกากับหนุ่มๆ ให้ออกจากโทรศัพท์โดยการเล่นหมากฮอส ทีนี้นี่แม่ไปเอาของการโรงแรมมาโครงการของโรงแรมนี้จะมีการพับเหรียญลูก ทีนี้มันยังไม่ถึงหน้าเทศกาลโปรยทาน หรือกัลปพฤกษ์ก็แล้วแต่จะเรียก แม่ก็เลยเอา เหรียญนั้นเนี่ยมาพับเป็น2ทีม ทีมเหลืองกับทีมขาวเห็นไหมคะ ทีนี้พวกเรานี่ไปเล่นหมากฮอส3ทีม จะโอส้มหรือว่าจะเลือก แม็กกี้บอสกับใคร พอตเตอร์มาอยู่ด้วยกัน โอเว่นเซเว่น ไตเติ้ลอยู่ด้วยกันยืนอยู่อย่างนั้นแหละ ทีนี้ มันอยู่ในนี้นี่แม่ มันจะต้องซื่อสัตย์ต่อกติกาด้วยนะลูกนะ ซื่อสัตย์ต่อกติกาแม่จะนับ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่9คู่10คู่11คู่12คู่13คู่14คู่15คู่16คู่17คู่17คู่34เหรียญอยู่ในนี้34เหรียญถ้าสมมุติว่า แม็กกี้เข้าฮอตปั๊บแม็กกี้ก็ต้องหาตัวที่ผูก2อันนี่ ตัวที่ผูก2อัน ผูก2อันแม่มีผูก2อันไว้ให้สำหรับเข้าฮอตอยู่แม่ทำเองนะนี่แม่คิดเองเข้าฮอตปั๊บใช่ไหมสีขาวพอเข้าฮอตปั๊บ ตัวนี้เข้าฮอตปั๊บตัวนี้ดึงออกมาเป็นสมบัติของแม็กกี้ทันทีเป็นสมบัติของทีมแม็กกี้ กับทีมเซเว่น นะคะ ฉะนั้น2ทีมฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี่มัน35เหรียญ เมื่อเล่นจบเกมแล้ว มาตกลงกันกับแม่ว่าใครได้เท่าไหร่เหลือเหรียญเท่าไหร่ มันจะต้องซื่อสัตย์ต่อกติกา เข้าใจไหมว่าใครได้เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะ35เหรียญใคร ให้บอสเป็นหัวหน้า เอาไปเล่น ห้ามหยิบโทรศัพท์ ห้ามหยิบโทรศัพท์ถึงจะได้เงินจากการเล่นหมากฮอสของแม่นี่คือแม่ให้ห่างไกลโทรศัพท์แล้วมันจะสนุกลูกไม่ใช่สนุกแต่ในโทรศัพท์เท่านั้นแค่สบตาแม่แค่เล่นแม่ตั้งกติกามาให้มันก็น่าตื่นเต้นแล้วเห็นไหมน่าสนุกไหมลูกโอเค นะเพราะว่าบ่ายนั้นมีกีฬาสีผู้หญิงเตะฟุตบอลหนูอาจจะไม่ไปเชียร์ก็ได้เล่นแม่ให้ไปแล้ว35เหรียญ โอเคตกลงตามนี้ ขอบคุณครับ ไปลูกไปเล่น35เหรียญแม่ให้ไปแล้วถ้าใคร มากกว่านั้นเหลือเท่าไหร่ค่อยเอามาคืนแม่โอเค ต้องซื่อสัตย์ต่อกติกานะคะเก่งมากเก่งมาก